จะมาทดสอบบิ๊กว่า ชกมวยเป็นไหม
เพราะว่า
ชกมวยเป็นปะ
ผมไม่เคยส่งสักทีเลย
เอาลองตั้งการดิ
ครับผม
โอ้
นี่เคยส่ง
ยต้องต้อง
เคยส่งก็จะเทิงเตียงไหมครับ แล้วก็มาส่ง
เอาเอาเยอะ
ปุ๊บปึ๊บ
ต่อยต้อง ต่อยตรงตรง
จริงๆนะพ่อ จริงๆอย่างบิ๊กอ่ะไม่ต้องเล่นกีฬาอะไรเลย
ทำไมครับ
เขาแมนที่หัวใจอยู่แล้ว
โอ้โห
ต่อยไปก็เท่านั้นน่ะ
แมนที่หัวใจ
ใช่หัวใจเขาแมนกว่าสมรักคำสิงห์ค่ะ ว่าถือบ่ค่ะว่าถือบ่หรือว่าถือบ่
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าง
พ่อพ่อแมนกว่า ถ้าพ่อไม่แมนแม่ไม่มารักพ่อหรอก ยานแต่เจ้านั่นเป็นไปมันว่าตา
เขาไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น ไม่ต้องพูดเยอะเขาไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะ
เอาเดี๋ยววันนี้ฝากผลงานก่อนครับผมคุณเบสคำสิงห์แล้วก็คุณพ่อ
ไอพ่อฝากก่อนพ่อฝากก่อน
พ่อยังมีพ่อจริงๆไปสอนมวยวันนี้
ครับ
จริงๆไปสอนมวยที่ฝรั่งเศส
ครับผม
พอดีเขาเรียกกระทันหัน
ครับ
ก็เลยมาครับ
โอ้คุณเบสคำสิงห์ครับ
ขออนุญาตบอสค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับ
ปกปกติปกติไม่ฝากอ๋อเขามีช่องเงินไปรับเงิน
ครับ
เอาแม่มันก็มีสองคนเดี๋ยวจะมาหาพ่อผู้เดียวว่าอะไรเนี่ย
มันต้องสองช่องหรือเปล่า
โอเค
รับคู่เหรอ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คล้องคู่ตีกลมไหนว่าดีกลมว่าไหนได้แม่นปู พอเพิ่นมาน้ำหวย
ไกล
พอเพิ่นมาน้ำ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ปล่อยเผาปล่อยเผา ปล่อยเผา
โอเคโอเค
อยู่อยู่ทุกทุกคนไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าอยู่ในสายตาอยู่ครับ
อ่ะพ่อพ่ออ่านนะอ่านอ่านอ่าน
อ่ะเดี๋ยวฝากผลงานครับผม
อ่ะฝากผลงาน ปกปกติก็คือก็จะฝากบอสแต่ว่ารอบนี้ขอฝากได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
เพราะว่าละครกำลังออนอยู่
อ่าช่องไหนครับตอนนี้
ฝากละครด้วยนะคะตามหารักที่เธอลืมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะเวลาหนึ่งทุ่มตรงก็ก็ฝากทุกคนเปิดทีวีดูกันเยอะๆขอเรตติ้งสิบได้ไหมคะเดี๋ยวจะมาขึ้นโตเกียวบ่อยๆเลย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะได้ฝากละคร
ให้ดังๆเด้อละครเรื่องใหม่เด้อ
ขอบคุณค่ะได้ฝากละครแล้ว แแล้วก็ขอฝากบอสด้วยก็สำหรับใครที่ติดตามโตเกียวมิวสิกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อย่างที่เบสเคยบอกไปทุกครั้งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนติดตามบิ๊กไปตลอดนะคะ ให้กำลังใจเขาด้วยนะคะ เขาเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆ อยากให้ทุกคนสนับสนับสนุนเขาตลอดไปนะคะ ดีใจมากที่ได้มานะคะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณพ่อสมรักคำสิงห์แล้วก็คุณเบสคำสิงห์ครั
ครับผมครับ
บ พบพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเหลือลูกไส้มันเหลือลูกไส้มันเหลือน้องอะไรนะ
ขอบคุณครับ
ซีแกมอะไรนะท่าดังๆอะไรนะ เอาพระเอกเสียงแหลมน้องซีแกมโตเกียวมิวสิก
พอแต่เปิดทาง ออกมาส่องจังมองเห็น พวกผู้สาวมาฟังเพลงจังเม็นงามแท่นอ จังเม็นงาม แท่นอ แม่น้องสาวจำมาพ่อเข้าแล้วเข้าแล้วที่ลำตัดดอกหอยที่ลำตัดดอกหอยที่ลำเกี่ยวเขาพันแตงก่อนหนึ่งที่ลำเกี่ยวทิ้งผักวันสองแตงหักต่อกันที่ลำเกี่ยวลำคืนเดียวไม่ขอซ่อนเป็นก่อนลำคืนเดียวไม่ขอซ่อนเป็นก่อนที่ขอบอกลำเกี่ยวเหนียวพันก่อนแบบนั้นที่ลำเกี่ยวบ่ทันเขาก่อนแบบนั้นที่ลำเกี่ยวบ่ทันเขาเก่ามาผู้ลำไทยดอกอาทิตย์มันเกี่ยวชันนอนเดียวผู้ชันเกี่ยวกายาชันนอนเดียวผู้ชันเกี่ยวกายามาพบน้อยโสภาจะเอาไว้แม่คุณนนไปเลยผู้เพลงไทยเขาว่า ไปเลยผู้เพลงไทยเขาว่าโอ้นักกีฬาชอบเล่นลองเสียงแสงตะเกียงมันไปส่องเวทีนอนหน้า พ่อหนุ่มเป็นคนทันทีจำได้บ่เพลงไทยเอาว่าพี่จำได้บ่เพลงไทยเอาว่านักกีฬาจอมโตอู่ความเรื่องฉันเหมือนหมอผู้ฉันละต้องกายาฉันเหมือนหมอผู้ฉันละต้องกายาเจ้าเราเรียกผู้ราคาจะให้ห้าพันก่อนฟังเสียงกองผู้ตีดังตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนเตือนตุ้มเตือน ตุ้มเตือนเตือนเตือนตุ้มเตือนบอกกบาลเนินผู้ฟังก่อนเดินต้องตีสันผู้เจ้าผู้ทิ้งผู้พันแก้วตองตีสันผู้เจ้าผู้ทิ้งตะลิ่งปิงก็เจ้าผู้เล่นผู้ลงผักผู้ขายังผู้ลงตอง ลงตองผู้ใบตองจากผู้ยาวลงทางตองผู้ไม่ตองจากผู้ยาวบ่มีไฟขาสู้ไก่ทางทางชมองเอ้ยคงอยากสิจมผู้น้ำลายองเอ้ยคงอยากสิจมผู้น้ำลายก็บ่มีไฟผู้นวลห่วงกระดิ่งผู้น้ำนองห่วงกระดิ่งผู้น้ำนอง เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เก่าๆเรานั่งอยู่ในร้านพัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่กี่น้อยมานั่งฟังลอแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คนใหม่หากินหลังพวงมาลัยหากินหลังพวงมาลัยส่งกันไปตามใจที่ทางเป๋าหลังบ้างบ่มีตังค์เลยใจเป๋าหลังบ้างบ่มีตังค์เลยใจคุณนายในครัวเป็นใส่ พวกแท็กซี่ละถามทีเยอะแยะขอได้ตามไม่ได้แล้วเอาคุณแท้แท้น้อยไล่ทางคนสกปรกลงอะไรก็ไปให้รถเมล์ขับเลขต่อแม่ส่งองศากบริการก็ไม่มีแต่คนเดียวไปคนถึงพวกอุ่นแค่ดึงให้มันถึงกระเป๋าเดี๋ยวลงทางของคุณกับเพี้ยนใหญ่ไม่ได้เราก็แพ้เขาก็ไปผู้โดยสารน้องตาใจเดี๋ยวสายเดี๋ยวที่เห็นครับที่ไม่ได้เสามาข้าเจ้ายังไม่ได้เลย ข้าเจ้ายังไม่ได้เลยแท็กซี่แท็กซี่ไปเรือข้าจะละข้าหน้าที่เปลืองก็ตัดไปเรื่อยมาแด่พันตา สวัสดีกันเป็นแถวแถวสวัสดีกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คนเก่าขอเล่าให้ผมสักจอกขอเล่าให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปทางเออเดินจากน้องสองแถวน้องแก้วแล้วได้เรียกแท็กซี่ก็ผมบริการกันมีคนขับแท็กซี่ก็จะบอกมีลูกเมียเสียกับเราเดียวเปลี่ยนนิดหน่อยเสียกับเราเดียวเปลี่ยนนิดหน่อยรถไฟจะไม่พอได้เลยทางถึงกูบ้านนะอาดังไม่เห็นสตินแน่กับเราแพ้เอามามองดูไพ่ลำแท็กซี่สองก็สิเมาลุงไฟก็แพ้หน่อยต่อที่รถไฟที่ขั้นไม่ไม่พอได้คุณของใจไปแดงไว้หรือตามันชาได้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวนี้เราลองคุณของผมเป็นโกโก้ เดินเดินชมเจอชมรถแท็กซี่เก่าเรานั่งอยู่ในร้านพัตตาคารขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่กี่น้อยมานั่งฟังลา อามาที่คนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงตามรถหาเงินหากำรถหาเงินหากำ เรามาเรามามีหน้าตาเส้นทางการเอาเดินทางของเราจะเช่า เอาของเราจะเจอแต่ว่าเธอระลูกไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานละมาสลานชวนเสียมาเดือดเดือดมากินกินกินที่แห้งเอาสู้กันแล้ว พวกไอ้เสียดองเฮียมาบ่ให้มันบ่เซ็กขาดคุณว่านอนขาดคุณว่านอนบานเด้อ ไปกันต่อสังคมรักแม่กลองค่ะ สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อย นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวแล้วเลี้ยวไปใจเบิกบาน คงสบตา ไม่กล้าเรียกร้องมาเถิดน้องเว้าว่าจา ลงเธอใจอยู่สมุทรสงครามสายน้ำแม่ยองเกี่ยวใจลงแม่น้ำกินเฟืองสายน้ำสาวยา ดังใจ เอามาเมียพี่อยากพูดแก้วแก้วคำไทยนะอยากพูดแก้วแก้วคำไทยนะเอาไอ้สารให้เปิดกันใจไอ้สั่นมาเจอน้องนา บางลางเนี่ยลางมาเดือนพูดแม่กับคนแม่น้องน้องสองมาจบน้องตาไม่กาเอ้ายาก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 คือขาเอาล้อไป